นี้จะมาแจกไอดีเสื้อกันนะครับ ถามอะไรวะ ถามมาก่อนว่าเข้ามาได้ไหม นี่วะ บัตรที่เท่าไหร่ก่อน ซื้อมัน ปุ ไม่ เดชยังวะพอเข้าใจ บางที่เท่าไหร่ก่อน หนึ่งศูนย์อะไรวะ ปัญญาอ่อนจะมาแจกไอดีเสื้อ กับไอดีหมวก กับไอดีท่ากันนะครับ ไอดีท่า ไหนวะ27อะไรวะ ไอดีอะไรวะ เฮ้ย ไอดีท่า เสร็จแล้วครับทุกคน 4211409027 4211409027 นะครับทุกคน ไปกันต่อ มันก็ยังไงครับทุกคน ดูครับ M ถ้าไม่รู้จัก M กับนี้ M นะครับตัว M ตัวนี้ก็ได้ M อันนี้ผมไม่ได้ทำ เลยอันนี้ นี่ครับ ได้หมวกแล้ว หมวกเพชร ถ้ามีกันอยู่สูงสูงที่ฉันไม่อยากโทรหา แล้วต่อไปก็เป็นไอดี เสื้อ ผมจะบอกแบบไปยาวๆ นะครับ ไม่ดูแล้ว
หยัง มะนาว นาว มึงว่าหยัง อันยังว่ากูลืมบอกชื่อมา
นี่ครับ ไอดี แต่ถ้าใส่สามอันนี้ไม่ได้ What? เสื้อวะ นึกว่าไม่มีเสื้อ เสื้อเบอร์ 1 จะบอกชื่อกางเกงนะครับ โอ้ สองครับทุกคน ให้ดูนะครับ นะครับ กางเกงฟอร์ม SMR ผมก็แจกไอดีเสร็จแล้วนะครับทุกคน ให้ดำไรวัยรุ่น แต่ผมจะบอกอะไรนะครับ ว่า ถ้ามันบ่ได้ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกผมหน่อยได้ไหมครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย